วันนี้เราจะพามาชม Parc Exo เกษตรนวมินทร์คอนโดที่อยู่ในทำเลดีมากๆ หน้าโครงการติดถนนใหญ่ แต่บรรยากาศกลับเงียบสงบไม่วุ่นวายเลยค่ะ ความสะดวกก็มีครบอย่างตรงนี้เลยเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แค่ไม่กี่ก้าวจากทางเข้าโครงการ จะซื้อของตอนเช้าก่อนไปทำงานหรือหิวดึกๆ ก็ไม่ต้องขับรถออกไปไหนให้ยุ่งยาก ที่จอดรถก็กว้าง ไม่ต้องกลัวว่าจะหาที่จอดยากทั้งแบบในร่มและกลางแจ้ง ระบบความปลอดภัยก็ดีมาก มีกล้องวงจรปิดและรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคนที่ชอบพักผ่อนที่นี่มีสระว่ายน้ำถึง สองสระ แยกโซนชัดเจน ผู้ใหญ่ก็ว่ายสบาย เด็กก็เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย ทั้งครอบครัวสามารถใช้เวลาร่วมกันได้อย่างเต็มที่ ห้องตัวอย่างที่เราจะไปดูกันในวันนี้ จะเป็นแบบ one bedroom plus ขนาด สามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร เริ่มจากโซน living area กว้างพอสำหรับโซฟา โต๊ะทำงาน หรือมุมพักผ่อนส่วนตัว แสงธรรมชาติส่องถึงบรรยากาศโปร่งโล่งน่าอยู่สุดๆ ห้องนอนแยกเป็นสัดส่วนให้ความเป็นส่วนตัวเต็มที่ เหมาะทั้งคนโสดและคนอยู่เป็นคู่ แสงธรรมชาติยังส่องถึงให้บรรยากาศอบอุ่นและผ่อนคลาย ห้องน้ำดีไซน์สวยแยกโซนเปียกและโซนแห้ง ใช้งานสบายและดูแลรักษาง่ายในระยะยาว ถัดมาจะเป็นในส่วนของ pantry ครัวขนาดพอดีทำอาหารง่ายๆ หรือจัดมุมคาเฟ่ส่วนตัวก็ได้หมด ทั้งหมดนี้เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นใช้ชีวิต หรือจะลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มสุดๆไปเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า สาม สอง ห้า หรือจะเป็น ไลน์ แอด at DP Real Estate ให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ DP Real Estate and Law ค่ะ